สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai พอดแคสต์ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสำรวจแง่มุมต่างๆของความเป็นมนุษย์ผ่านหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางครั้งเราใจดีเป็นนางฟ้า แต่บางทีก็ร้ายกาจเหมือนปีศาจ อะไรที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจของเราเหล่านั้น วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือที่จะพยายามตอบคำถามเหล่านี้ครับ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Behave: The Biology of Humans at Our Best and Worst ครับ เขียนด้วยคุณ Robert Sapolsky ศาสตราจารย์ด้านชีววิทยาและประสาทวิทยา จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดครับ หนังสือเล่มนี้จะพาเราดำดิ่งไปในโลกของชีววิทยาและจิตวิทยา เพื่อค้นหาว่าอะไรเป็นแรงผลักดันให้คนเราทำในสิ่งที่ทำ ทำไมมนุษย์เราถึงมีความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม และสามารถก่อโศกนาฏกรรมได้ในเวลาเดียวกันแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปกันต่อต้องขอเตือนกันก่อนนะครับว่าผู้เขียนย้ำเสมอว่าพฤติกรรมมนุษย์เป็นเรื่องที่ซับซ้อนมหาศาลครับ และการกระทำใดๆไม่ได้มาจากสาเหตุเดียว แต่เป็นผลลัพธ์จากปัจจัยร้อยแปดพันเก้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพันธุกรรม โครงสร้างสมอง วัฒนธรรม การเลี้ยงดู สิ่งแวดล้อม หรือไปจนถึงสิ่งกระตุ้นต่างๆ ดังนั้นถ้าใครกำลังมองหาคำตอบที่ชัดเจน ฟันธงได้ง่ายๆ ว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้คุณอาจจะไม่ได้เจอคำตอบในหนังสือเล่มนี้ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า โดยผมจะขอแบ่งเนื้อหาตามแนวคิดคลาสสิกอย่างคำว่า Nature และ Nurture นะครับ หรือแปลเป็นไทยก็คือพันธุกรรมและก็การเลี้ยงดูนั่นเองครับ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งของ Nature ครับ หรือสาเหตุพฤติกรรมที่มาจากชีววิทยาและวิวัฒนาการกันก่อนครับแต่ต้องบอกก่อนว่าแม้พันธุกรรมจะมีผลต่อการกระทำของเรา แต่ผู้เขียนเชื่อว่ามันมีผลน้อยกว่าที่หลายคนคิดนะครับ เรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันก่อนครับ โครงสร้างของสมอง หรือศูนย์บัญชาการพฤติกรรมครับ สมองคือศูนย์บัญชาการที่ทำให้เราตัดสินใจสุดท้ายในทุกเรื่อง การทำงานของมันจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดในการทำความเข้าใจพฤติกรรมของเราครับ คุณซาโปสกี้ผู้เขียนนะครับ ได้แบ่งกระบวนการคิดของเราออกเป็นสามระดับใหญ่ๆเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเป็นองค์กรหรือบริษัทบริษัทหนึ่งเลยครับ ระดับบนสุดก็คือ ซี อี โอ ครับ คือสมองส่วน Neocortex เป็นส่วนสมองที่วิวัฒนาการมาล่าสุด เปรียบเสมือน ซี อี โอ ของบริษัทครับ ทำหน้าที่คิดวางแผนกลยุทธ์ ใช้เหตุผลเชิงลึกวิเคราะห์ข้อมูลและประมวลผลสิ่งต่างๆที่เราเห็นหรือได้ยินเข้ามา ระดับที่สองครับคือระดับกลางหรือในระดับผู้จัดการครับ คือสมองส่วนลิมบิก พบได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด เป็นเหมือนผู้จัดการครับ ที่ทำงานด้านอารมณ์ คอยตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ด้วยความรู้สึกชอบ ไม่ชอบ ดีใจหรือเสียใจครับ และระดับสุดท้ายครับ คือระดับฐาน คือพนักงานในระดับปฏิบัติการครับ คือส่วนควบคุมการทำงานพื้นฐานทั้งหมด ในส่วนนี้จะควบคุมกระบวนการพื้นฐานที่เราจะแทบไม่ได้สั่งการเองเลย เหมือนพนักงานที่คอยดูแลให้โรงงานทำงานต่อไปได้ เช่นทำให้หัวใจยังเต้นอยู่ ทำให้เราหายใจหอบเมื่อออกกำลังกาย ปกติแล้วกระบวนการคิดจะไล่จากบนลงล่างครับ เหมือน ซี อี โอ สั่งงานลงมาเลย แต่บางครั้งกระบวนการก็ลัดขั้นตอนได้เหมือนกันครับ เช่นถ้าเราได้เห็นหรือได้กินไก่ย่างหอมๆ มันจะข้ามขั้นตอนการใช้เหตุผลไปสู่อารมณ์และความรู้สึกหิวทันทีครับ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบสำคัญในสมองที่ส่งผลต่อพฤติกรรมกันบ้างครับ สมองส่วนอะมิกดาลาส่วนนี้อยู่ในระบบลิมบิก เปรียบเสมือนปุ่มฉุกเฉินของสมองที่ควบคุมความรู้สึกกลัว วิตกกังวล และความก้าวร้าว สมองของคนเรามีโปรแกรมพื้นฐานในการแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่มโดยอัตโนมัติครับ คือพวกเราและพวกเขา ซึ่งอะมิกดาลาจะทำงานอย่างรวดเร็วมากเมื่อเจอพวกเขาครับ ทำให้เรารู้สึกกลัวหรือรู้สึกเป็นปฏิปักษ์โดยอัตโนมัติ ก่อนที่สมองส่วนหน้าซึ่งเป็นส่วนของเหตุผลจะเข้ามาควบคุมการตอบสนองนั้นอีกทีครับ และต่อมาครับคือสมองส่วนหน้าคือ frontal cortex ครับ ส่วนนี้เปรียบเสมือนเบรกส่วนตัวของเรานั่นเองครับ เกี่ยวข้องกับการใช้เหตุผล การตัดสินใจอย่างมีสติ และการควบคุมตนเอง อาจเรียกได้ว่าเป็นส่วนที่ทำให้เราเป็นเราเลยก็ว่าได้ สมองส่วนนี้จะพัฒนาได้เต็มที่ที่สุดก็ตอนอายุ ยี่สิบ กลางๆแล้วครับ และที่สำคัญคือมันถูกหล่อหลอมจากประสบการณ์มากกว่าพันธุกรรมเสียอีก นี่จึงเป็นเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่ว่าทำไมวัยรุ่นถึงมักทำอะไรหุนหันพลันแล่น ก็เพราะว่าระบบเบรกส่วนตัวของเขายังสร้างไม่เสร็จดีนั่นเองครับ ต่อมาในเรื่องที่สองครับคือฮอร์โมนผู้ส่งสารจากร่างกาย พฤติกรรมของเราไม่ได้มาจากสมองอย่างเดียวครับ แต่ยังมาจากสัญญาณเคมีทั่วร่างกายที่ส่งผ่านฮอร์โมนด้วยครับ โดยในเรื่องนี้มีฮอร์โมนที่สำคัญอยู่สามตัวครับ ก็คือโดพามีนและเซโรโทนินครับในส่วนที่หนึ่ง หลายคนเข้าใจว่าโดพามีนเป็นฮอร์โมนแห่งความสุข แต่จริงๆแล้วมันคือฮอร์โมนแห่งความฟินครับ ในตอนที่เรากำลังไล่ล่าตามเป้าหมายต่างๆ มันคือแรงจูงใจที่ทำให้เราอยากทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จ ส่วนเซโรโทนินจะทำงานร่วมกับโดพามีนครับ ทำให้เรารู้สึกดีใจและมีแรงจูงใจในระยะยาว แต่ความซับซ้อนของมันก็คือถ้าระดับเซโรโทนินต่ำหรือสูงเกินไป ก็อาจจะเชื่อมโยงกับพฤติกรรมที่ก้าวร้าวได้เหมือนกันครับ ต่อมาครับคือออกซิโทซิน หรือที่หลายคนเรียกว่ายาแห่งความรัก ฮอร์โมนตัวนี้เปรียบเหมือนเหรียญสองด้านเลยครับ ด้านหนึ่งมันช่วยลดความก้าวร้าวลง ทำให้เรารักผูกพันกับครอบครัวเพื่อนฝูงในกลุ่ม หรือกลุ่มที่เรียกว่าพวกเรามากขึ้นครับ แต่อีกด้านหนึ่งมันกลับทำให้เราตั้งแง่และพร้อมจะก้าวร้าวต่อคนนอกกลุ่มหรือพวกเขาได้ง่ายขึ้นเช่นกัน และสุดท้ายครับคือเทสโทสเตอโรน ฮอร์โมนช่วยเพิ่มความมั่นใจและทำให้เรากล้าได้กล้าเสียมากขึ้น หลายคนเชื่อว่ามันเป็นสาเหตุของความก้าวร้าว แต่จริงๆแล้วงานวิจัยชี้ว่ามันอาจเป็นไปในทางกลับกันครับ คือพฤติกรรมก้าวร้าวต่างหากที่ไปกระตุ้นการผลิตเทสโทสเตอโรน ไม่ใช่ฮอร์โมนเป็นตัวเริ่มต้นครับ เอาละครับ หลังจากที่เราคุยเรื่อง Nature หรือฝั่งชีววิทยาไปแล้ว คราวนี้เรามาดูอีกครึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันครับ ก็คือเรื่องของ Nurture หรือการเลี้ยงดูและสิ่งแวดล้อมกันบ้างครับ ผู้เขียนย้ำว่าปัจจัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูสถานที่ หรือสถานการณ์รอบตัวมีความสำคัญกับการกระทำของเรายิ่งกว่าปัจจัยภายในเสียอีกครับ ในเรื่องนี้แบ่งออกเป็นหลายข้อครับ ข้อที่หนึ่งคือวัฒนธรรมและการเลี้ยงดู มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมครับเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มอยู่เสมอ เราเลยทำตามกฎเกณฑ์และความเชื่อของวัฒนธรรมที่เราอยู่ สิ่งที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กจะกลายเป็นค่านิยมหลักที่เราทำตามโดยอัตโนมัติ โดยที่แทบไม่ต้องคิดเลยด้วยซ้ำครับ เช่นคนที่ถูกสอนให้ซื่อสัตย์มาตลอด ก็แทบจะไม่เกิดความคิดที่จะโกหกขึ้นมาเลยครับ ต่อมาครับเรื่องที่สองคือศาสนา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่ทรงพลังมากครับเพราะศาสนาสามารถสร้างความเป็นพวกเราพวกเขาได้อย่างชัดเจน มีกฎเกณฑ์ทางจริยธรรมมากมายครับ พร้อมรางวัลและบทลงโทษ และมีพิธีกรรมที่สร้างความรู้สึกมั่นคงและเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มด้วย ต่อมาเรื่องที่สามครับคือสิ่งแวดล้อม ซึ่งถือเป็นปัจจัยรอบตัวที่ส่งผลในทันทีครับ โดยสิ่งแวดล้อมแบ่งออกเป็นสามแบบครับ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพครับคือเรื่องที่หนึ่ง สภาพแวดล้อมรอบตัวเรามีผลต่อพฤติกรรมของเราอย่างไม่น่าเชื่อครับมีทฤษฎีหนึ่งที่ว่าทฤษฎีกระจกแตก ที่บอกว่าถ้าเราอยู่ในที่ที่สกปรก มีร่องรอยการทำลายข้าวของ เราก็มีแนวโน้มที่จะทำผิดกฎระเบียบมากขึ้นตามไปด้วย เพราะรู้สึกว่าใครๆเขาก็ทำกันแบบนั้นได้ สิ่งแวดล้อมแบบที่สองครับ คือสิ่งแวดล้อมทางศีลธรรม ระยะห่างทั้งทางร่างกาย จิตใจ มีผลต่อการตัดสินใจทางศีลธรรมของเรามากที่สุดครับ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดในยุคนี้คือการโหลดเพลงหรือหนังเถื่อนหลายคนรู้สึกว่ามันไม่ใช่การขโมย เพราะมันเป็นแค่การคลิกดาวน์โหลด ไม่ได้หยิบแผ่นซีดีออกมาจากร้านจริงๆ ความรู้สึกห่างจากเหยื่อ หรือศิลปินเจ้าของผลงานนี่แหละครับ ทำให้เส้นแบ่งทางศีลธรรมของเราพร่าเลือนไป และความรู้สึกผิดมันน้อยลงไปโดยปริยายครับ และสุดท้ายครับคือสิ่งแวดล้อมทางสังคม คนที่อยู่รอบตัวเราก็มีผลต่อพฤติกรรมเราเช่นกันครับ เราจะปฏิบัติตัวต่างกันเมื่ออยู่กับเพื่อนสนิท และเมื่ออยู่กับเจ้านายนอกจากนี้ยังมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า bystander effect ครับ คือในสถานการณ์ที่การช่วยเหลือคนอื่นเป็นเรื่องไม่สะดวก ยิ่งมีคนอยู่เยอะเท่าไหร่ โอกาสที่ใครสักคนจะเข้าไปช่วยได้ก็น้อยลงเท่านั้น เพราะแต่ละคนจะคิดว่าเดี๋ยวก็มีคนอื่นมาช่วยเองนั่นแหละ เราไม่ต้องไปช่วยก็ได้ และปัจจัยต่อมาครับคือเรื่องของความเครียด ซึ่งเป็นตัวการทำลายเหตุผลเลย เมื่อเราเครียดสมองส่วนอารมณ์จะทำงานหนักขึ้นครับ ส่วนสมองส่วนเหตุผลก็จะทำงานลดลงด้วย พูดง่ายๆคือเราจะทำตามสัญชาตญาณ เห็นแก่ตัว และใช้อารมณ์มากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นวิธีลดความเครียดอย่างหนึ่งที่มีประสิทธิภาพ คือการไประบายอารมณ์ก้าวร้าวใส่คนอื่น เช่นคนที่เครียดจากงานอาจจะกลับไประบายอารมณ์ใส่คนในครอบครัว ซึ่งนี่ไม่ใช่การแก้ตัวให้พฤติกรรมนั้นนะครับ แต่เป็นการอธิบายกลไกเบื้องหลังของมันเท่านั้นเองครับ และสุดท้ายครับคือเรื่องของเจตจำนงเสรีว่ามีจริงหรือเปล่า เมื่อทุกอย่างมีปัจจัยมากมายมาเกี่ยวข้อง แล้วเรายังสามารถเลือกที่จะทำอะไรได้อย่างอิสระจริงๆหรือเปล่า คำตอบของผู้เขียนคือเขาไม่คิดว่ามีจริงครับ เขาเชื่อว่าเจตจำนงเสรีเป็นแนวคิดที่เราสร้างขึ้นมาเพื่ออุดช่องว่าง ความไม่รู้เกี่ยวกับพฤติกรรมมนุษย์เท่านั้น ลองนึกภาพตามนะครับว่าการกระทำของเราเหมือนลูกบิลเลียดหรือลูกสนุก ที่ถูกกระทบต่อๆกันมาเป็นทอดๆ ตั้งแต่พันธุกรรม วัฒนธรรม ประสบการณ์ในวัยเด็ก ไปจนถึงระดับน้ำตาลในเลือดเมื่อ ห้า นาทีก่อน ทุกอย่างล้วนเป็นโซ่ของเหตุและผล แล้วตรงไหนล่ะครับ คือจุดที่ตัวเราเป็นอิสระเข้ามาเลือกได้จริงๆ ผู้เขียนบอกว่าจุดนั้นอาจจะไม่มีอยู่จริงครับ ฟังแล้วทั้งหมดดูน่ากลัวสักหน่อยใช่ไหมครับ แต่ผู้เขียนมองว่าการยอมรับแนวคิดนี้อาจทำให้โลกดีขึ้นด้วยซ้ำครับ มันเหมือนการมองรถที่เบรกแตกครับ เราไม่ได้ไปด่ารถว่าแกมันเป็นรถที่เลวร้าย แต่จริงๆเราต้องเอามันไปซ่อมครับ ในทำนองเดียวกันครับ ถ้าคนทำผิดเพราะกลไกในสมอง หรือสภาพแวดล้อมมันผิดปกติ เราก็ควรจะมุ่งเน้นไปที่การซ่อมหรือการฟื้นฟูคนคนนั้น ไม่ใช่แค่การลงโทษเพื่อความสะใจนั่นเองครับ และทั้งหมดข้างต้นก็คือบทสรุปหนังสือ Behave ของคุณ Robert Sapolsky นะครับ จะเห็นได้ว่าพฤติกรรมของมนุษย์เรานั้นซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่มีปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งที่เป็นสาเหตุของการกระทำใดๆเพียงอย่างเดียว แต่ทุกอย่างล้วนเป็นผลพวงจากการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างชีววิทยา การเลี้ยงดูและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้ทุกคนได้ฉุกคิด และมองพฤติกรรมของตัวเองและคนรอบข้างในมุมที่ลึกซึ้งขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจจะลงรายละเอียดเพิ่มเติมก็อย่าลืมหาเล่มเต็มๆมาอ่านกันนะครับ สำหรับในวันนี้ผม NewVeerachai ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ